ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายฉีดสไตล์ประจำวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของอ่าเที่ยงวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้ อะไรยังไงงานนี้ยิงสดวันนี้นะเมื่อรอบชิงชนะเลิศศึกใหญ่ระดับทวีป นครราชสีมาตัวแทนของประเทศไทยปะทะกับเจ้าภาพไต้หวันในครั้งนี้เรียกว่าถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube Get Win Sport นะฮะเมื่อ Cash Devil นครราชสีมาคิวสมินซี วี ซี วอลเลย์บอลชายไทยลงสนามแข่งขันในศึกวิน โบกับสตรีทนะฮะวอลเลย์บอล Invitational Tournament สองพันยี่สิบห้า โดยณเมืองไทจงไต้หวันรับออกวันที่ สามสิบ เมษายนถึงวันที่ สี่ พฤษภาคมโดยรอบชิงชนะเลิศนะฮะนครราชสีมาคิวมินซี วี ซี ทีมตัวแทนจากประเทศไทยพบกับบรองไมล์คอนสตรักชั่นทีมแกร่งเจ้าภาพไต้หวันในวันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube Get Win Sport ในครั้งนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์นะครับผมวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยในครั้งนี้กันด้วยครับงานนี้รอบชิงแล้วนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเอฮิเมะบุกแบ่งแต้มวีวาเรนนางาซากิไปหนึ่งต่อหนึ่งเจ้าเจ้าบุ๊กนะฮะคืนตัวจริงรอบแปดเกมนะเมื่องานนี้เอฮิเมะ เอฟ ซี บุกไปแบ่งแต้มกับวีวาเรนนางาซากิหนึ่งต่อหนึ่งในศึกฟุตบอล เจ ทู ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า แมตช์เดย์ที่ สิบสาม เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาณสนามพีซสเตเดียมคอนเน็กชั่นบายซอฟต์แบงค์ในครั้งนี้โดยเกมนี้ทีมเจ้าถิ่นนางาซากิได้ประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์จากเทนมุมัตสึโมโตะจากนั้นทีมเยือนเอฮิเมะก็มายิงตามตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งจากยูฮิมูราคามิจบเกมแบ่งกันไปทีมละหนึ่งแต้มในครั้งนี้ทำให้เอฮิเมะ เอฟ ซี แข่งไปทั้งสิ้น สิบสาม นัดชนะไปหนึ่งเสมอไปห้าแพ้ไปเจ็ดมีทั้งหมดแปดแต้มรั้งอันดับที่ ยี่สิบ บ๊วยของตารางคะแนนตามหลังอิวากิ เอฟ ซี ทีมอันดับที่ สิบเจ็ดโซนปลอดภัยอยู่ห้าแต้มในครั้งนี้ด้านเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญานารุกดีกเรทีมชาติไทยเกมนี้ได้ออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงในลีกครั้งแรกในรอบแปดเกมอยู่ในสนามมากถึง ห้าสิบแปด นาทีก่อนจะโดนเปลี่ยนตัวออกไปตามแท็กติกโค้ชสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของเอฮิเมะ เอฟ ซี จะเปิดรังพบกับอิวากิ เอฟ ซี ในศึก เจ ทู ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า แมตช์เดย์ที่ สิบสี่ วันอังคารที่ หก พฤษภาคมเวลา สิบสามนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยณสนามในในกินนี่สเตเดียมในครั้งนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์เจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาของเรากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงฮีโร่อันอารีฟิมิโนเบิลแอสซิสคว้าแชมป์ เอ ซี แอล พร้อมกับหล่นคำซึ้งถึงแฟนบอลเดอะคอฟนะเมื่องานนี้โรเบโตฟิมิโนระเบิดฟอร์มสุดคลาสสิกจัดไปสองแอสซิสพาอันอารีซิลแชมป์เอเชียสมัยแรกก่อนจะเปิดใจซาบซึ้งถึงแฟนบอลพร้อมกับกล่าวถึงลิเวอร์พูลอดีตต้นสังกัดแบบอบอุ่นหัวใจในครั้งนี้โดยงานนี้เส้นทางชีวิตที่ซาอุดิอาระเบียของโรเบโตฟิมิโน อดีตกองหน้าลิเวอร์พูลไม่ได้สวยงามนักเมื่อเขาถูกตัดชื่อออกจากทางทีมในเกมลีกตอนช่วงเดือนกุมภาพันธ์อย่างไรก็ตามบนเวที เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกเจ้าตัวได้กลายมาเป็นฮีโร่ของทีมในเกมนัดชิงชนะเลิศที่คาวาซากิฟรอนตาเล่ตัวแทนจากเจลีกญี่ปุ่นเมื่อค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยฟิมิโน่ถวายพานให้กับคณะของกาเบรโนยิงออกนำไปก่อนตอนนาทีที่ สามสิบห้า ก่อนที่แข้งแซมบ้าจะเบิ้ลแอสซิสต์โยนบอลเข้าหัวฟรองการาซิเล่โขกเข้าไปให้กับอันอารีเอาชนะไปได้ สองต่อศูนย์ พร้อมคว้าแชมป์รายการนี้เป็นสมัยแรกหลังจบเกมฟิมิโน่ในวัย สามสิบสาม ปีรายนี้ที่สวมปลอกแขนกัปตันทีมพร้อมกับเป็นคนที่ได้ชูโทรฟี่ใบนั้นได้กล่าวใน ซี บี เอส Sport ด้วยข้อความสุขซาบซึ้งถึงแฟนบอลในครั้งนี้บอกว่าไม่มีคำใดจะอธิบายกับสิ่งที่ผมรู้สึกอยู่ในใจได้พวกเขาตัดผมออกจากทีมในลีกแต่ยังใส่ชื่อผมไว้ในในแชมเปี้ยนลีกและผมไม่ยอมแพ้ผมไม่มีวันยอมแพ้ผมทราบดีว่าใครพาผมมาที่นี่และผมอยากจะมอบทุกสิ่งทุกอย่างนี้กลับคืนทั้งหมดแด่พระเจ้าเพราะพระองค์ทรงรู้แผนที่มีไว้เพื่อเรามันเป็นเกียรติที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสโมสรแห่งนี้นอกจากนี้แล้วฟิมิโน่ยังบอกถึงช่วงเวลาที่ยากลำบากอีกด้วยนะว่าผมต้องอยู่ข้างสนามเป็นเดือนๆโดยที่ไม่ได้ลงเล่นมันยากมากจริงๆนะแต่คุณต้องเชื่อต้องสู้ในครั้งนี้ทางนี้บ๊อบบี้ทำผลงานใน เอ เอฟ ซี Champions League อีริสได้ดีเอามากๆเลยนะโดยทำประตูกับแอสซิสต์รวมกันแล้ว สิบสาม ลูก หก ประตูกับอีก เจ็ด แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด สิบ นัดและคว้า เอ็ม วี พี ประจำทัวร์นาเมนต์ไปครองในครั้งนี้ให้จงได้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้ถือว่าไม่ธรรมดาจริงนะกับอันอารี เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอาร์ยังไงโนสุดะเชื่อ บี จี พลิกสถานการณ์ช้อปปี้คัพในครั้งนี้ได้อย่างแน่นอนนะ เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งกาคุโตะโนสุดะเปิดเผยความพร้อมก่อนจะดวลกับบุรีรัมย์ในศึกช้อปปี้คัพรอบรองชนะเลิศนัดที่สองโดยกาคุโตะโนสุดะกองกลางของ บี จี ปทุมได้ออกมาเปิดเผยถึงความพร้อมก่อนเกมพบกับบุรีรัมย์ในศึกชิงแชมป์สโมสรอาเซียนช้อปปี้คัพสองพันยี่สิบสี่รอบรองชนะเลิศนัดที่สองโดยมิดฟิลด์ชาวญี่ปุ่นได้เปิดใจบอกว่าตอนนี้ทีมมีความพร้อมในการลงสนามเกมลีกของพวกเราเองได้จบลงไปแล้วอาจจะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการมากมายนักแต่ว่าตอนนี้โฟกัสของเราก็คือบอลถ้วยที่ยังคงเหลืออยู่เพื่อเป้าหมายในการจะคว้าแชมป์มาครองในครั้งนี้ให้จงได้ส่วนเกมที่จะพบกับบุรีรัมย์ซึ่งเกมแรกที่เจอกันนั้นพวกเราเนี่ยเป็นฝ่ายพ่ายแพ้มาก่อนก็จริงแต่ด้วยช่องว่างที่ห่างกันเพียงแค่สองประตูบวกกับการที่เรานั้นได้ลงเล่นในบ้านของตนเองจะเป็นข้อได้เปรียบในการพลิกสถานการณ์ทำประตูคู่แข่งให้จงได้เพื่อเพิ่มโอกาสในการจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในครั้งนี้ให้จงได้ในตอนนี้เองการเล่นร่วมกับเพื่อนในแผงมิดฟิลด์มีความลงตัวมีคุณภาพที่ยอดเยี่ยมถือว่าเรานั้นเป็นช่วงเวลาที่ดีนะฮะโดยสุดท้ายแล้วกาคูเองก็ได้กล่าวเชิญชวนแฟนบอลเข้ามาชมที่สนามในเกมวันพุธนี้คือ เจ็ด พฤษภาคมบอกว่า แน่นอนว่านี่คือเกมสุดท้ายในบ้านของเราสำหรับฤดูกาลนี้ พวกเราต้องการทำผลงานให้ออกมาได้ดีที่สุด เพื่อคว้าชัยชนะมาให้จงได้ แฟนบอล บี จี พี ยู ทุกคนมีความสุขดี โดยโปรแกรมนัดต่อไปของทัพเดอะแรบบิท บี จี ปทุมนะฮะ จะเปิดบ้านพบกับบุรีรัมย์ในศึกชิงแชมป์สโมสรอาเซียนช้อปปี้คัพ สองพันยี่สิบสี่ รอบรองชนะเลิศนัดสอง วันพุธที่ เจ็ด พฤษภาคม เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ สนามปทุมธานีสเตเดียมในครั้งนี้ โอ้โห เป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าพวกเขาจะสามารถทำได้หรือไม่ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่อฟุตซอลหญิงลัดฟ้าสู่จีนลุยศึกเอเชียนคัพนะ เมื่องานนี้ณท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ ฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยรวมตัวกันเตรียมตัวออกเดินทางไปยังเมืองโฮฮอตประเทศจีนเพื่อจะเข้าร่วมการแข่งขันฟุตซอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า หรือว่า เอ เอฟ ซี Women Futsal ASEAN Cup สองพันยี่สิบห้า ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบแปด พฤษภาคม โดยรายการดังกล่าวนั้นมี สิบสอง ชาติผ่านเข้าร่วมการแข่งขัน ซึ่งฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยอันดับที่ ห้า ของโลก อยู่ในกลุ่ม ซี ร่วมกับญี่ปุ่นอันดับที่ สิบ ของโลก อินโดนีเซียอันดับที่ สิบเจ็ด ของโลก และก็บาห์เรนอันดับที่ สามสิบสอง ของโลกในครั้งนี้ ซึ่งในรอบแบ่งกลุ่มนั้นจะนำทีมแชมป์และก็รองแชมป์กลุ่มทั้ง สาม กลุ่ม ร่วมกับทีมอันดับที่ สอง ดีที่สุดอีก สอง จะทั้งหมด สาม กลุ่ม ไปเล่นรอบ แปด ทีมสุดท้าย และทีมแชมป์รองแชมป์และอันดับที่ สาม ของรายการนี้จะได้สิทธิ์ไปแข่งขันฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศฟิลิปปินส์กันต่อไปโดยการเดินทางในครั้งนี้นำทัพมาโดยนายกฤษดา สัจกุลผู้จัดการทีมพร้อมด้วยโค้ชโอ ธนาธรสันทนประสิทธิ์หัวหน้าผู้ฝึกสอน สตาฟโค้ชและก็นักกีฬาทั้งสิ้น สิบสี่ คน โดยทั้งหมดจะเดินทางด้วยสายการบินเซี่ยเหมินแอร์ไลน์เที่ยวบิน เอ็ม เอฟ แปดสี่สี่ มุ่งหน้าสู่เมืองเซี่ยเหมินก่อนจะต่อเครื่องนะฮะไปยังเมืองโฮฮอตประเทศจีน โดยก่อนออกเดินทางบิ๊กป๋อมอดิศักดิ์เบญจศิริวัลอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ซึ่งจะเดินทางตามไปสมทบในวันถัดไป กล่าวบอกว่ารายการนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของนักกีฬาทุกคน ขอให้นึกไว้เสมอนะว่าเรานั้นไปฐานะตัวแทนของประเทศไทย มีศักดิ์ศรีของทัพฟุตซอลไทย ไม่เคยกลัวใคร และก็เล่นด้วยความแฟร์เพลย์ มีมารยาทที่ดีโดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนั้นมีความคาดหวังกับนักกีฬาทุกคนในชุดนี้ ในการที่จะไปเล่นเวิลด์คัพสมัยแรก และก็พร้อมสนับสนุนอย่างเต็มที่ทุกด้าน ขอให้ทุกคนโชคดี และนำเกียรติยศมาสู่ความสำเร็จกลับมาฝากแฟนบอลชาวไทย ในครั้งนี้ที่บ้านของเรานะ และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่ง โดยชายผู้บ้าคลั่ง